ยินดีและก็ดีใจกับพี่เล็กพี่พิศาล ภมรนาคด้วยนะครับ ที่มาถึงวันนี้ ในการรับราชการโดยไม่มีความด่างพร้อย จนถึงวันเกษียณที่ว่าเป็นไปด้วยดีครับ
ด้วยรักและห่วงใยถึงลุงเล็กครับ
เล็กนี่เป็นบุคลากรที่มีมีความรู้ความสามารถนะครับ เอ่อเคยเคยเป็นนายช่างไฟฟ้ามาก่อน แล้วก็ เก่งด้วยนะครับด้านเทคนิค แล้วก็มาเปลี่ยนสายงานเป็นนักสื่อสารนี่ก็ก็เป็นเป็นบุคบุคลากรที่เก่งนะครับ
หลังเกษียณแล้วขอให้ลุงเล็กมีความสุขค่ะ
เป็นดีเจที่เสียงหล่อเป็นช่างก็ได้ จัดรายการก็ดี
ผมมาจัดรายการที่นี่ท่านอำนวยความสะดวกให้ดีมากเลย ประทับใจกับสิ่งที่น้องเล็กได้ให้การต้อนรับขอความร่วมมือ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่บ้านวันหยุดพักผ่อนอะไร ท่านก็มา ช่วยอัดเสียงให้บ้าง ช่วยมาเปิดแผ่นซีดีอะไรต่างๆ ให้นี่คือความประทับใจกับผลงานที่ท่านบริการเพื่อพี่น้องประชาชน และประทับใจในสวทสงขลาขอชื่นชมและขอแสดงความยินดีกับน้องเล็กด้วยนะครับ
ให้ลุงเล็กมีความสุขในช่วงหลังเกษียณอย่างที่ตั้งใจนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับเล็กในวันเกษียณ และขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณครับพี่
หนึ่งตุลาคมนี้ถึงแม้ลุงเล็กจะไม่มาทำงานที่สวทสงขลาแล้ว เนื่องจากเกษียณอายุราชการ แต่ความรู้สึกดีๆที่มีต่อลุงเล็กก็จะอยู่ในใจเป้ตลอดไปนะคะ
ขอให้ลุงเล็กมีความสุขหลัง เกษียณอายุราชการ ขอมีความสุขทั้งครอบครัวตลอดไปครับผม
สิ่งที่ คิดถึงลุงเล็กก่อนอันดับแรกก็คือ ลุงเล็กจะเป็นคนที่มีเสียงทุ้ม นุ่ม อักขระชัดเจน เป็นเอกลักษณ์ของนักจัดรายการผู้จัดรายการของกรมประชาสัมพันธ์ มีความสามารถในการเลือกเพลง ลูกกรุงเพลงไทยลูกกรุงเก่าๆนะคะ มานำเสนอสามารถสร้างแฟนคลับให้ติดตามรายการที่ลุงเล็กจัดรายการด้วยเสียงที่ทุ้มนุ่ม ซึ่งเราก็รู้สึกเสียดายที่ บุคลากรที่มีคุณภาพนะคะ ต้องเกษียณไปตามวาระของอายุในเส้นทางสายที่ หกสิบเอ็ดนะขอให้พี่เล็กนะคะพี่สารภมรนาคมี ความสุขมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะ
สวทให้ความรู้คู่ความสุข สร้างพันผูกให้ความรักความห่วงใย ก็ติดข่าวสารความเป็นไป สื่อสารเร็วไวให้ทุกคนได้รับรู้ เป็นสื่อกลางในการให้ความช่วยเหลือ บอกได้ทุกเมื่อทุกเรื่องราวพร้อมเปิดประตู ทุกเหตุการณ์นำมาเล่าให้ได้รู้ เราจะขออยู่เป็นสื่อกลางตลอดไป มีเรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์ ขอทุกคนได้โปรดฝากข่าวเข้ามา มีเรื่องอะไรจะช่วยนำพา เพื่อพัฒนาให้สงขลาบ้าน เรา มีเรื่องอะไรเป็นเรื่องที่ดี อย่ามัวรอรีเอามาฝากข่าว เราจะนำไป บอกเล่า บอกต่อเรื่องราวทางสวทสงขลา